สวัสดีครับ วันนี้มาดู game มวยปล้ำ WWE ทู เค ยี่สิบสาม คู่เอกศึก Day วัน ซีซั่นหนึ่ง ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทครับ เป็นแมตช์ระหว่าง ดอมินิก มิสเทริโอ เจอกับแชมป์ครับ เซธ ฟริกกิน ลอลิน คู่เอกศึกใหญ่ศึกแรกของซีซั่นหนึ่งประจำช่อง GCC มาก่อนเลย จากแก๊งวัยรุ่นสีม่วง เนี่ย ดอมินิก มิสเทริโอ จากแก๊ง The Judgment Day วันนี้มามีไม่มานะ เออ มาคนเดียว เหงาเหงาหน่อย เจ้าดอบ
Opportunity by title will be on the line here. You're right, Michael. And judging from the response on social media heading into this match, we're likely to see a new champ crowned here tonight. But we know Seth Rollins is a master of mind games.
ลองให้เป็นคู่เอกดู
Whatever
ไม่รู้ว่าจะ
whatever you have to do,
ทำได้ดีขนาดไหนนะ
Rollins.
ต้องมารอดู เจอกับแชมป์เลยนี่ ทำเพลงกันไป แชมป์โลกเฮฟวีเวท เซธ ฟริกิน ลอลิน
Freaking Rollins. The best dressed man in W W E and a pretty darn good conductor, too.
โห โหโหโห ปัจจุบันนี่บาดเจ็บนะ เห็นข่าวว่าผ่าตัดแล้ว ก็รอพักฟื้น ก็น่าหลายเดือนอยู่ ถ้าเร็วหน่อยก็
A decade of being W W E's freaking workhorse, and the W W E
ไม่ เกินปีหน้า มั้ง อาจจะมาสัก
is finally singing his praises.
ปลายปี หรือไม่ก็อาจจะเซอร์ไพรส์ในศึก Royal Rumble ปีหน้า ก็รอติดตาม คนนี้นี่เดอะแบกเลย
I don't think anybody in W W E runs their mouth quite as much as Seth freaking Rollins.
ปั้ม แบบ มาราธอน ทั้งศึกออกอากาศ
Yeah, but nobody delivers on their promises like he does either.
ศึกไม่ ออกอากาศ เป็นมดงานคนหนึ่งเลย เอาครับ คู่เอกชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวท แนะนำตัว ผู้ท้าชิง จากแคลิฟอร์เนีย เดอร์ตี้ดอม ดอมินิก มิสเทริโอ ทางด้าน เจ้าของแชมป์ จากไอโอวา
W W E World Heavyweight Champion,
เซธ ฟรีกิน ลอลิน เอาละเว้ย ขอสนุกสนุกคู่นี้
Championship match set to begin.
ถ้าดูจากสไตล์นักมวยปั้มแล้วก็ ไม่น่าจะอืดอาด เป็นตัวพิวๆเลยทั้งคู่ เอาละ ศึกใหญ่หน้านะศึกรอยัลลัมเบิลแน่นอน มาลุยคู่นี้วิ่งมาใส่โอ้โห สลิงเบดก่อนเลยครับนี่แน่ แทงเข่า
Truly, you know it
กระทืบ
in our industry. Well, you're certainly not Mister Modern Day, are you?
ดอม วางไงครับเกี่ยวคอเอาเว้ย โตบ้างไหม
You just gotta
นี่ตบ
show
นี่มันดึงหัวผู้ใหญ่ไอ้เด็กไม่ดี มันไม่ลอย เอาครับจับโยนมันทิ้งไป
to the outside.
จะทำอะไรเอ่ย เอาละรอจังหวะ พร้อมยัง อ่ะ
Gonna do
สักทีแล้วอ่ะเสริมแรง ซุยใส่ใดครับมาถึงก็ โชว์ท่าผาดโผนแล้ว
on full display.
เออ
Going for broke, and it pays off. Heading back to
ขึ้นไปรอน้องดอม
Seth Rollins just
ขึ้นมาไอ้น้อง
degrading his
เดี๋ยวพี่จัดเองหนักไป นี่กระโดดหลบ แล้วก็จับพลิกมาเอา เตะเข้าหน้าอกไปเลย
Up or knock you out.
ขึ้นมานี่ดอมเดี๋ยวพี่จัดให้นี่ตบ อืมกระทืบหมุนเตะมาเป็นชุด
Overstate Seth Rollins' in-ring skill.
เอาครับ ตั้งหลักก่อน ขึ้นมาไอ้น้อง อ๋อเสริมแรงบัมเว้า ดอมโคสไลน์บัม แล้วก็กระทืบ โอ้โหเหยียบสองขาเลยครับขยมด้วยโอ้โห ไอเด็กคนนี้มันห้าว มางูเจาะยาง อ๋อ ทำอะไรต่อ เซตตั้งหลักก่อนอุ้ยไอเด็กนี่มันห้าว นี่กระตุกเลยอย่าเยอะ
Returning to the ring now.
มา ดีๆต่อย จับนี่สลัดลงไป มาเฉยค้างแล้วอัดท่อนแขน มากดเลยนับ หนึ่งได้แค่หนึ่ง เอาไว้คู่นี้
Close to being done yet.
นี่แทงเข่า
Knee strike.
มาเตะเตะหัวเตะกระบาลมันหน่อยไอ้เกลียน มา ฟันศอก อ่าพิเศษเป็นต่อ จับมาชาร์จเข่า อ๋อคึกแล้วเว้ย ขึ้นเชือกเส้นสาม ใส่อุ้ย frog splash ว้าวครับ จุกเอง เอา jawbreaker เลยมึงหลบทำไมไอ้นี่ มาจับ snap suplex อดโชว์ท่าสวยเลยกดแล้ว ได้แค่สอง แม่ เอาครับดอมจับสลัดทิ้ง คู่นี้สูสีอยู่ เคกครับเคก อัดผมแรงแล้วโอ้ยโดนอีกแล้ว เอาพิเศษกระตุก มาไอ้ดอม อัดท่อนแขนไป เอ้ย อย่าซ้ำออยเอาเอ้ยมันรวบกดครับ นับหนึ่งได้แค่หนึ่งโอ้ยร้ายกาจ
Showing his determination there.
เอาต่อยครับต่อยต่อยนี่แน่นี่แน่ นี่หมุนเตะเอ้ยเตะย้อนสอนเออ มา อัดท่อนแขนไปอีก ไหวเป้าดอม เอามันรวบกดอีกแล้วครับโอ้ย หนึ่งได้แค่หนึ่ง เเผลอเป็นหลอย
He's taken, and yet he's
ต่อยต่อยนี่แน่ทำไมไม่ยอมแพ้ผมสักที ผมอยากได้แชมป์นะ อ๋อพิเศษตั้งหลักเจ้าดอมเอ้เอา แม่เอานี่กระโดดใส่เลยครับแม่ เมื่อกี้กรรมการมีเกะกะเล็กน้อย
Exhibiting guts and accuracy as
ครับจับลัสเล็กสวีป เป็นทีของดอมแล้ว
Shot after shot.
จับพลิกมา เอาเล็งสวยๆนี่เล่นงานขา
Trying to shatter the
แผลเก่าอุ้ยใช่ข้างนี้เปล่า <laughs> สร้างจุดอ่อน ทุบ
Golly, Miss Mo.
เอาต่อยเลยนี่เยอะละไอเด็กนี่เออ โอ้ยอือโอ้ยเอาใหญ่ กรรมการบอกขึ้นมาได้แล้วอุ้ยตกใจ เอาครับดอมนอนอย่างนี้ผมชอบเลยเอาพี่จะลุกทำไมครับเอาวิ่งมาเอาวืด เอาไม่ต้องเลยไม่ต้องโดด ไปเหวี่ยงไปนู่น แล้วก็อุ้ยบัมว่าว เอาเจ้าดอม จับทอร์นาโดดีดีทีโอ้ย ท่าสวย ครับเสริมแรง เอาเกี่ยว กรรมการมีเกะกะเว้ย มาขึ้นมา
Annoyingly persistent, and now we're
จับ snap เสริมแรงก็ dropkick คู่นี้สามดาวแล้ว ลุ้นห้าดาว เอาครับนอนอย่างนี้ดอมจะใส่ อู้พลาดเหมือนกันครับโอ้ย พิเศษมานี่อาจท่อนแขนไปอีก เน้นท่อนแขน
Going deep into their
ดอมโอ้ยเหนื่อยแล้ว พิเศษบอกสบายเลยอย่างนี้บัมเขาให้ นอนอยู่เฉยๆมาอุ้ยสตอมครับโกดเลย นับหนึ่งสองอุ้ยแค่สอง ทุบพื้นเลย อึดได้ไงวะ อุ้ยวันนี้ดอมมันอึด นะ ดอมจับเหวียงเข้า turnbuckle วิ่งมา clothesline เอาอีกครับดอมชอบท่านี้ทอร์นาโด ดี ดี ที รอบนี้โกด นับหนึ่งสองอุ้ยสองเฉยๆ อะไรวะ เอาครับต้องใส่ท่าไม่ตาย หรือเปล่า ทิ้งศอกดีกว่า เกียร์ท่าไม่ตายยังไม่มา <laughs> โดนกระตุก อ๋อเซฟกระทืบแขน มัน ตีลังกาโชว์ ดอมจุกแล้วครับ
It is loud and it is mad in here.
เอาครับพี่เซต จับเสียบใส่เป็น small package driver กดด้วยหนึ่งสองสองเฉยๆอีกแล้วโอ้โห วันนี้ดอมอึด เดี๋ยว ลากก่อน อ่าฮะ อุ้ยใครมา ใครมาวะปริ้นอ้าว ลูกพี่ผมมาครับ อ๋อ พี่โหน่งเอ้ยพี่ฟินบาเลอร์มาช่วยน้อง มาแต่เพลงเออจะถีบโดนซะเองครับ ไอ้เกลียน เอาครับพี่เซต มาเผด็จศึกแล้ว Burn it down Burn it down Burn it down แล้วก็วิ่งไป bump รอบนี้เอาเต็มที่ครับ The Storm ตุยยังเขียดโกด กรรมการโอ้ย หนึ่งสองสามครับเรียบร้อย แมตช์นี้ดีครับเว้นกรรมการ ดีจัด ก็เป็นพิเศษลอลินครับ ป้องกันแชมป์มาได้อุ้ย รำคาญกรรมการ <laughs> ไม่เป็นไรครับ นี่ ฟิกิน
Rollins made it a win.